สวัสดีค่ะ พบกันแล้วกับป้าพร วันนี้เราก็จะมาทำเมนูหยวกผัดเคยใส่กุ้ง เราก็ต้องมีหยวกกล้วย กระเทียม มะนาว เคย น้ำมัน น้ำตาล แล้วก็กุ้งค่ะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องคว้านหยวกกล้วยให้เป็นชิ้นๆ
นี่นะครับ ก็คือเป็นหยวกกล้วยอะไรป้าพร
กล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปในน้ำ พอคว้านหยวกกล้วยเสร็จก็เอาไปแช่ค่ะ มันจะได้ไม่ดำ
นี่นะเป็นหยวกกล้วยน้ำว้านะครับ
Okay.
แช่ในน้ำมะนาว แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะ นี่ระวังมือนะครับป้าพร
โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกตั้งกระทะให้ร้อน กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไป ผัดผัดน้อยๆอย่าให้มันไหม้ แล้วเราก็ใส่เคย
พอใส่กะปิลงไปแล้วหรือว่าเคยนะครับหอมมากอย่าลืมนะครับกะปิแท้ต้องเป็นกะปิตาอ่าวพังงานะครับนี่ของดีของป้าพรนะครับกะปิแท้หรือว่าเคยแท้ตาอ่าวพังงา หอมมาก
เสร็จแล้วเราก็ใส่หยวกกล้วยลงไป
ทำไมเราใส่หยวกกล้วยก่อนครับป้าพร
เพราะหยวกกล้วยมันสุกช้าต้องใส่ก้อนแล้วค่ะ
Okay.
เสร็จแล้วเราก็ใช้โคมวิเศษเคาะลงไปก่อน โอเค เรามาเปิดแลกันเลย
หอมมากเลยนะครับ ไม่ยากเลย
พอยั่วสุกแล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ให้น้ำตาล ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ โอเค พอปรุงรสตามใจชอบแล้ว เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ
นี่นะกุ้งใส่สุดท้ายนะครับโอเคนะครับเมนูนี้ไม่ยากนะความอร่อยมันอยู่ที่กะปินะครับหรือว่าเคยของเรานั่นเองกะปิลอยผัดยังไงก็อร่อยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย
โอเค
เมนูยั่วผัดเคยใส่กุ้ง
ควันหลุยๆกันเลยทีเดียวนะครับ น่ากินมากเลย
เคล็ดลับเมนูนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ให้ยั่วอ่อน แล้วเคยอร่อย ผัดยังไงก็อร่อยค่ะ เพื่อนๆลงไปทำตามกันแล้วนะคะ คลิปหน้าป้าพรจะมาทำอะไรแล้ว อย่าลืมติดตามป้าพรด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอม